มา สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ มาต่อกัน ถอนมันเสี่ยเป๊ะ เดี๋ยวมาดูเด็กๆ ก็ทำอะไรกันนะ งานไม่ทำ รำอยู่ก่อนนะ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเท่าเมื่อวานแหละ มันยังเหลือนะ ลุงพลเฝ้าแต่กระติกนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่แต่ในร่มนี่แหละ นู่นนะครับ เทวดาก็จะมาให้อยู่นู่น กำลังแห้งนะครับ รถเข้าได้แล้ว ตกมาอีกนี่ก็ลำบากกันอีกนะ จะมาหน่อยแจรถเลย <coughs> เดี๋ยวไปเอารถเข้าแล้วนะครับนะ เจอ รถจอดอยู่นู่นครับ หลายเจ้าแล้วมันเนี่ย นับเมื่อกี้หกเจ้า อยู่ติดกันเลย ฝั่งนี้ก็ถอนครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็หัวดีเหมือนกัน หัวดก ฝั่งนี้เอารถเล็กเข้านะครับ ใส่ล้อเหล็กลากถอยออกเหมือนกัน ก็ลากเข้าแบบนี้เลยนะครับ วันนี้หัวหน้าวุฒิไม่มานะ รถเล็กเอามาแต่เสี่ยเป๊ะคันเดียวนะครับ แต่ว่าดูจากสภาพถนนแล้วน่าจะออกง่ายนะครับ ก็เอารถใหญ่ลากเอาเลย ใส่ให้เต็มแล้วก็ออกไปเลยนะครับ เด็กๆ นี่ไม่ยอมลงจากรถเลยนะครับ นั่งแต่รถอย่างเดียว
จะตายแล้ว
จะตายแล้ว ถอนมันกันลากยาวมาเกือบ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ มาประเดิมท่อใหม่เขา 2,700 2,800 นั่นแหละ แค่ท่อนะ แต่เสียงเพราะนะครับ ท่อบาง เสียงก็อยากได้เลยนะครับเนี่ย ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ เสียงแบบนี้ ท่อของผมมันท่อหนานะ ตัวนี้มันบาง บาง บางทั้งท่อนเลยนะครับ ตั้งแต่คอ เริ่มจากคอมานะครับ ก็ออกปลายนี่บางหมดเลยนะ เสียงมันจะเพราะนะครับ ถ้าท่อบาง แต่กลัวแต่มันหัก เพราะมันสั่นนะ หกเที่ยวน่าจะหมดนะครับ ประเมินกันเมื่อกี้ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ดินตรงนี้ก็เสี่ยเป๊ะเช่าเขาปลูกนะครับ โน่นเจ้าของเขาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เจ้าของดินนะ เขาปลูกแปลงเดียวนะครับ ฝั่งนี้เขาก็เช่าปลูกกันนะ เจ้าของเขาไม่มีต้นปลูกหมดนะ ปีล่าสุดก็ตอนปลูกกันก็ต้นมันเริ่มแพงแล้วนะ นี่ต้นมันเขาก็อวบเลย งามทุกต้น ติดล้อนะ มันไม่มีน้ำนะ เหนียว เอาแล้ว เอาแล้ว เสียงเพราะนะ เสียงนุ่มใหญ่นะครับ ท่อนี้นะ แรงถอยหลังนะ <laughs> เสียงดีนะ หาแพร่ยังสู้ท่อนี้ไม่ได้เลยนะ <laughs> เสียงแพร่เนี่ยโหดๆเลยนะ แรงอยู่เกียร์ว่าง <laughs> เกียร์หนึ่งไปหน้าไม่ได้นะ <laughs> ได้แต่เกียร์ว่าง สภาพนี้ แรงแค่ไหนก็ไปไม่ได้นะ หัวหน้าแรงแต่เกียร์ว่างให้ก็แตกแบบนี้ กูนี่ใจเบิร์น เดี๋ยวจะเก็บขึ้นก่อนนะ เอาให้ได้ก่อนฝนตกนะ
บางหนีได้แล้ว
ก็มาดูมือเก่านะครับ ขับเข้าแบบไม่ลากเลย มาได้นะ อ้าว อยู่แล้ว 115 เดิมๆนะครับ เกาะแค่สปริง ขาก็หนา 150 อ้าว อยู่แล้ว สไลด์เกียร์แบบโหดๆนะครับ สับใส่เลย น่าจะเล่นรอบเร็วนะครับ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดเลยนะครับ นี่ถ้ารถแต่งอัพมันก็เนี่ยพังไปนานแล้วคันนี้ <laughs> คันเร่งนี่สุดตลอดเลยเนี่ย ไม่มีรถเลยนะ นะยอมแล้ว <laughs> เหนื่อยนะ เล่นแบบนี้เหนื่อย มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เอ้า ขยับวะคันนี้แล้วขยับ เดี๋ยวขยับแบบไม่ต้องมีคนขับ <laughs> โอ้ยเตือนมันนี่กระเบิดมาทับบักโยฮะตุเลยได้ให้กระเบิดกันมา โอ้ยใหญ่ๆนี่อันเจ้ากูบันเอง
เว้ยใส่มาดอมไม่พร้อมนอน
รอหน้ากลับนะคันนี้ L50 นะ กว้างนะ ปลายท่อเนี่ยโอ้โหโคตรโหดเลยนะ ไม่รู้จะยาวไปไหน ลากมาแบบนี้เลยนะครับ พ่อพ่อพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยใครดึง
นะ นี่นะครับ ลากแบบนี้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวคว่ำไม่ต้องกลัวหักนะ ลากเลยยังไงมันก็มาตรงอยู่นะครับ มันมาตามร่องรถไถนะ เราจะไปลากเอาคันโน้นเข้ามาอีกนะครับ วันนี้รถขนสี่คันมา ก็เอาขึ้นกันเรื่อยๆนะครับ กลัวแต่ฝนน่ะ น่าจะมาช่วงบ่ายนะฝนเนี่ย <laughs> หนุ่มน้อยเวทม่วงนะครับ